ครับสวัสดีนะครับ ช่อง VD นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการต่อเพจ tb21 นะครับแอมจิ๋ว tb21 นะครับ เพจที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นของ DK Sound นะครับ อันนี้เราหาซื้อได้ใน Shopee Lazada วันนี้เราก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับวิธีการ เดินสายบนเพจนะครับ กับพวกสวิตช์อุปกรณ์นะครับให้มันดูเรียบร้อย ก็คือเวลาที่เราใส่เข้าไปในตู้บลูทูธ แล้วมันจะดูสายไม่ รกรุงรังนะครับไม่ยุ่งนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าเรื่องกันเลยนะครับมาดูจาก อุปกรณ์ก่อนนะครับก็จะมีแผ่นเพจ อันนี้เป็นสวิตช์นะครับ อันนี้ตัวเช็คแบต อันนี้ไฟ วัดแบตนะครับแล้วก็ LED วันนี้มุมกล้องเรายังไม่เข้าที่นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมาเลยนะครับ วันนี้ได้อุปกรณ์มาเราก็รีบมาถ่ายเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็เข้าเรื่องกันเลย อันนี้เป็นไฟแสดงผลนะครับไฟออนนะครับ มันก็จะมีตัวต้านทานด้วย ตัวต้านทานที่ใช้ เป็น ตัวต้านทานขนาด 1K นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้เราเอาแค่การเดินสายก่อนแล้วกันนะครับลืมอีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็น DC Charge นะครับ ตัวนี้ มาเริ่มกันเลยครับ เราก็ ใส่อุปกรณ์ เข้าไปบนเพจก่อนเลยนะครับ ใส่ไปตามจุดที่เขาบอกไปเลยนะครับ มันจะมีบอกทุกช่องนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ แต่ถ้าคนที่ เป็นแล้วนะครับหรือว่ามีความชำนาญก็น่าจะต่อได้ไม่ยากนะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปตามช่องที่ เขา สกรีนมาเลยนะครับ ก็จะมี ช่องชาร์จปุ่มเช็คแบตอันนี้สวิตช์ on off นะครับช่องเล็กนี่เป็นไฟนะครับ ไฟก็จะดูจากขั้ว LED นะครับ ขายาวก็จะเป็นบวกนะครับ ขายาวก็จะเป็นบวกนะครับขาสั้นก็จะเป็นลบ เราก็เอาขาบวก ให้มันอยู่ในฝั่ง เดียวกับสวิตช์นะครับ เพื่อให้เป็นการแบบว่าจำง่ายๆนะครับ เพราะขาบวกเราจะเอาตัวต้านทานใส่ด้วยนะครับ หลังจากใส่หลอดไฟเล็กไปแล้วนะครับเราก็ ยิงกาวไปเลยครับ อย่าลืมจำขั้วนะครับว่าข้างไหนบวกข้างไหนลบ อันนี้จะเห็นว่าเราขีดเส้นดินสอไว้นะครับเพื่อไว้เป็น แนวของการเดินสายไฟนะครับมันจะได้ตรงนะครับเวลามองมันจะได้ดูแบบว่า ไม่เบี้ยวนะครับสายไฟจะได้ตรงนิดนึง เดี๋ยวผมไปเตรียมสายไฟก่อน คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าวิธีการมันค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากเราวางอุปกรณ์แล้วนะครับระหว่างรอกาวแห้งนะครับแล้วก็ เอาสายไฟ เดินไปตามเส้น ดินสอที่เราขีดไว้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับไฟนิดนึงนะครับมันมืด สว่างมานิดนึงนะครับ เราก็ เอาสาย แดง เป็นบวกก่อนนะครับแดงเป็นบวกเนี่ยเราก็เอาไว้ชิดด้านในเลย วางไปตามแนวเส้นที่เราขีดไว้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับบางคนอาจจะไม่ต้องขีดก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอากาวร้อนนะครับแต้มนิดนึง เสร็จแล้วกดไว้ก่อนนะครับ พอกาวแห้งเราก็ดึง กาวแห้งเร็วนะครับเราก็ดึงอีกข้างนึงให้ตึงเลยนะครับ ดึงให้ตึง ให้มันอยู่ตามแนวเส้นนะครับ สายไฟมันก็จะดูตรงนะครับ แล้วก็หยอดกาวอีกข้างนึงนะครับ สีแดงอันนี้เราจะให้เป็นบวกนะ เส้นต่อไป ก็สีฟ้านะครับ สีฟ้าเป็นสาย ผมเรียกว่าสายใช้งานแล้วกันนะครับ ก็คือมันจะเป็นสายที่เราต่อไฟออกจากสวิตช์ แดงเนี่ยจะเป็นเส้นไฟเข้านะครับ ฟ้าเราให้เป็นไฟออก แล้วแต่ถนัดนะครับจะใช้สีเดียวกันก็ได้นะครับแต่มันจะจำยากนิดนึง ถ้าเป็นสีเดียวกันจะจำยากนิดนึงนะครับเวลาที่เรา คล้ายๆกับเดินลายวงจรเนี่ยครับ เราก็วางสีฟ้าไปแต้มหัวท้ายเหมือนกันนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือสีดำนะครับ สีดำนี่เราเอาไว้เป็น สายกราวนะครับหรือว่าสายลบของหลอดไฟแล้วก็ ตัววัดแบตนะครับตัวเช็คแบต แต้มกาวหัวท้ายนะครับ นี่ครับสายไฟมันก็จะดูตรงๆแบบว่าไม่เบี้ยวไม่อะไรนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าเราได้ขีดเส้นไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แต้มกาวให้เรียบร้อยนะครับ เอาไฟวัดแบตนะครับใส่ ลงไปนะครับ อันนี้ไฟมันจะดูแบบว่าแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาทำมามีหลอดไฟสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็น LED เม็ดๆสีแดงนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็น สี่เหลี่ยมนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ก็ใส่ลงไป ลักษณะการเดินก็คือเดี๋ยวเราจะเอาเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดงนะครับมาเข้าฝั่งนี้ ด้านหนึ่งนะครับแล้วก็โค้งเข้ามานะครับ เข้าไปที่บวกของไฟวัดแบตนะครับ เดี๋ยวผมไปต่อแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว มาให้ดูนะครับ ครับอันนี้ผมก็ต่อเส้นบวกก่อนนะครับคือเส้นสีแดงนี่นะครับเราก็ เดินมานะครับ แล้วก็มาเข้าขาแรกของสวิตช์ก่อนนะครับ เข้าปุ๊บแล้วก็เลี้ยวมาเข้าที่บวกของ ไฟวัดแบตนะครับ อันนี้คือเส้นแดงก่อนต่อไปเป็นเส้นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวไปต่อแป๊บนึง ครับอันนี้เป็นเส้นสีฟ้านะครับเส้นสีฟ้าคือเส้นที่สองนะครับ เราก็จะเดินมา เข้าขาที่สองของสวิตช์นะครับ แล้วก็เลี้ยวลงมาดัดโค้งนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ดัดโค้งแล้วเอากาวร้อนแต้มนะครับ ดัดโค้งนิดนึงอันเนี้ยขึ้นมาที่ขาที่สองของสวิตช์นะครับแล้วก็ เลี้ยวลงมา เข้าที่ ตัวต้านทานนะครับ แล้วก็ ตัวต้านทานจะต่อกับขาบวกของ LED หลอดไฟออนนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ประมาณนี้นะครับ อีกเส้นที่เหลือนะครับจะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวต่อสีดำให้ดู ครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นดำนะครับเส้นดำเราก็จะเดินมา นี้นะครับ เลี้ยวมาด้านนี้นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับ ขั้วลบของ LED ไฟออนก่อนนะครับ เป็นจุดแรกแล้วก็โยงเลี้ยวขึ้นมานะครับโยงเลี้ยวขึ้นมา ต่อที่ ขาของสวิตช์เช็คแบตนะครับข้างหนึ่งนะครับแล้วอีกข้างหนึ่งที่เป็นขาเราบอกเรียกว่าเป็นขาออกแล้วนะครับ ขาออกก็เลี้ยวมาด้านนี้นะครับ ด้านที่จะไปเข้ากับ ไฟลบของ ไฟวัดแบตนะครับ นี่อย่างนี้นะครับมันก็จะเดินมาคล้ายๆลายวงจรนะครับก็คือ มาจากทางนี้ เลี้ยวมาอย่างนี้นะครับ เข้าที่ลบของหลอดไฟ LED on ก่อนนะครับแล้วก็เลี้ยวมาที่ขาของสวิตช์เช็คแบตนะครับ ขาออกอีกด้านหนึ่งก็เลี้ยวขึ้นมา ไปที่ไฟวัดแบตนะครับ คือการต่อลักษณะนี้มันก็จะ สายไฟมันจะดูเรียบร้อยนิดนึงนะไม่ยุ่งแบบไม่แบบละเกะละกานะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับก็คือจุด DC ช่องชาร์จเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราต่อแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยว ดูอีกทีนะครับ ครับ จุดนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็ ต่อที่ ปลั๊ก DC ชาร์จนะครับจะมี แดงกับดำนะครับคือขั้วบวกลบแล้วก็เอาแดงที่เราเดินไปที่สวิตช์เมื่อกี้นะครับมารวมกัน นี้นะครับ อีกด้านหนึ่งครับก็อันนี้ไปเข้าบวกของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ สายลบ ก็เอาดำที่เราเดินไป ทางด้านสวิตช์เมื่อกี้นะครับมารวม แล้วก็แยกออกมาเป็น2สายนะครับ เพื่อที่จะใช้กับวงจรเส้นหนึ่งแล้วก็ ใช้กับแบตเตอรี่เส้นหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมี ดำแดงดำแดงไปเข้าแบตอย่างนี้นะครับเข้าแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ดำฟ้าอันนี้ก็เข้าไป ต่อกับ วงจร tb21 นะครับขั้วบวกกับขั้วลบนะครับเราใช้สีฟ้าเป็นบวก สีดำเป็นลบนะครับแล้วก็ ด้านนี้ก็จะ สายมันก็จะดูแบบ เรียบๆนะครับ ดูไม่รกนะครับแล้วก็ไม่เกะกะนะครับมันก็จะเท่ากับว่าเวลาที่เราไปถึง ติดไปที่ตู้แล้วนะครับเราก็จะต่อแค่แบต2เส้นเข้า TB 2เส้นแค่นี้นะครับ งานมันก็จะดูสายมันก็จะดูเรียบร้อยนิดนึงนะครับ ตอนที่เป็นขั้นตอนการประกอบนะครับถ้าใครดูแล้วงงก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ค่อนข้างใหม่ในการทำคลิปนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเวลาที่ทำออกมาแล้วนะครับสายไฟมันจะดู เรียบร้อยนิดนึงนะครับก็คือ ตรงส่วนที่เป็นสวิตช์กับไฟ อะไรตรงนี้นะครับมันก็จะดูไม่รกนะครับ ประมาณนี้ นะครับอันนี้ด้านบนอันนี้ด้านล่าง ก็ การเดินสายบนเพจนะครับคลิปการเดินสายบนเพจก็ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า เพื่อนๆคนไหนดูแล้วยังงงๆอยู่นะครับคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันหลังผมก็จะถ่ายใหม่ ทำคลิปให้มันละเอียดขึ้นนะครับ ให้มันดูละเอียดขึ้นนิดนึงแต่ว่าวันนี้เราเอาแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นการดูไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับบางคนถ้าบางคนที่เขา ทำคล่องอยู่แล้วนะครับ เขาก็ดูนิดนึงก็อาจจะเข้าใจนะครับถ้ามือใหม่ก็อาจจะเข้าใจยากนิดนึงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผม จะได้ทำคลิปใหม่ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณมากนะครับผม